แม่น้ำรัดดอยยิงในสายน้ำที่ยาวที่สุดในฝรั่งเศสเป็นเส้นชีวิตของแผ่นดินดึกดำบรรพ์บ้านของมนุษย์มอนยองโครมาติศาสตร์เมื่อสี่หมืนปีมาแล้วน้ำหมุนหมัดไหลผ่านโลกแห่งยุคกลางที่ซึ่งการป้องกันเป็นความสำคัญอันดับแรกอาวป้อมปราการที่ลดหลั่นถางบนยอดทางใจของหิน เป็นซากจากยุคที่นิยมการใช้กำลังล้ออกกัดกัเลือกใช้น้ำเป็นแนวป้องกันบางแห่งส่งสายร่อเงาหน้าผาเยี่ยมรุนี้ไปไปไปเขื่อนไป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  เขตด็อตดอร์หรือรู้จักกันในชื่อของเปริกองเป็นที่รู้จักของชาวฝรั่งเศสในความพึงพอใจในสิ่งมันแห่งการกินที่ได้รางวัลมากที่สุดเขตหนึ่งของประเทศเป็ดชนิดหนึ่งหายยากราคาแพงและขึ้นเฉพาะใต้ต้นต้นไม้ชนิดหนึ่งหมูชอบทรัฟเฟิลจริงๆแล้วทรัฟเฟิลเป็นอาหารโปรดของพวกมัน นั่นคือเหตุผลที่มองซีเอชช่อากระตุ้นความผิวหนังจากอวัยวะส่วนปาของโรซาลีสถ้าจะบุกฟุตฟีข่าวร้ายสำหรับโรซาลีก็คือมันจะไม่กินทรัฟเฟิลเหล่านี้ซึ่งควแท้ก็จ้ทำให้มันฉุนเฉียวบ้างในบางเวลา ปัญหาในการควบคุมหมูตัวใหญ่เท่าไบที่ถูกตัดสิ์นี้สนับสนุนให้เขาไล่หลายคนในช่วงสองสามปีที่ผ่านมานี้หับไปใช้สุนัขซึ่งเป็นตัวเลือกที่ง่ายกว่าสำหรับการล่าทรัฟเฟิลทรัฟเฟิลเป็นอาหารจานพิเศษที่พร้นานที่ดีที่สุดแห่งยิ่งในฝรั่งเศสพอโบกู เป็นหนึ่งในบรรดาเชฟที่มีฝีมือประเทศได้ทำอาหารจานนี้ที่เอลิเซ่บารลัสในปี1975เมื่อเขากลายเป็นเชฟคนแรกที่ได้รับเหรียญระดับเกียรติคุณจากประธานาธิบดีฝรั่งเศสพัฒนากาของเขาที่โคลองอุโมงดูนอกเมืองลีองตูลตั้งชื่อแบบง่ายๆว่าพอลบูกูส เขาเกิดมาในตระกูลที่ไดีทำธุรกิจร้านอาหารในหมู่บ้านเดียวกันนี้มาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเจ็พอสามารถปรุงอาหารได้ตั้งแต่อายุแปเขายังคงเชื่อในการพบปะผู้คนและสุกใจใการแนะนำควาแข็รของเขาที่ประตู ความลับในความสำเร็จของเขาก็คือความเข้าใจอย่างแท้แท้ในความพึงพอใจต่อรสชาติและกลิ่นพอบกุสได้มาถึงจุดสุดยอดของความสามารถของชาวฝรั่งเศสในการปรุงอาหารที่พบได้ในเมืองใหญ่เมืองและหมู่บ้านทั่วประเทศลียงเมืองใหญ่อันดับสามของฝรั่งเศสถูกสร้างตรงจุดบรรจบของแม่น้ำโซนและโร มันถูกชาวโรมันใช้เป็นฐานทัพในการพิชิตแองโก้จักรพรรดิโรมันนามฟลอเดียสประสูติที่นี่ในหลายๆทางลี้ออกไม่ด้มีความรู้สึกของเมืองใหญ่เมืองเก่าแก่ที่มีถนนสายแคบที่สวยงามและทาวเฮาส์แบบรูนซองทำให้เมืองมีบรรยากาศของหมู่บ้านที่มีการเจริญเติบโตมากเกินไป ในทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นเขตของมอนด็อกอูเชน่ามิดิพิเรเน่และอากิเทนพร้อมด้วยพื้นที่ไหวที่มีชื่อเสียงของมันบอร์โดสเซนติวิลองแห่งที่กลางอาจจะเป็นเมืองแห่งไหวที่สง่างามที่สุดบ้านที่เงียบสงบอิสแอบอยู่กับไร่หมุนที่เขียวชอุ่ม ไวน์ทุกผลิตที่นี่เป็นครื่งแรกในยุคโรมันและในปัจจุบันมันเป็นหนึ่งในฉลาดที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกคุณภาพคือกุญแจสู่ความสำเร็จของเมืองแต่ศตวรรษที่ผ่านมาแล้วกลุ่มคณะกรรมการรู้ว่าจูฮารได้จัดสร้างเพื่อตรวจสอบการผลิตว่า แต่ละปีพวกเขาจะเดินเท้าเร็วแลตามถนนในวิธีที่ใช้เวลาตลอดวันที่มีชื่อว่าจูฮอเพื่อประกาศผลการเก็บเกี่ยว ในบางปีมีผู้มีเกียรติจากต่างชาติในกรณีนี้คือเอกอัารัชชทูตอเมริกันได้รับการยอมรับในการเป็นพี่น้อง

ลูกชายคนต่อมเขาฟังสัวเอวีทำงานกับเขาที่บูเกียอยู่และจะดูแลกิจการทั้งหมดในวันหน้าตระกูลโบรีเต็มไปด้วยความอบอุ่นและอารมณ์ขันพวกเขาหยิบจิตรกรรมของนักเขียนชาวฝรั่งเศสมาแต่ซึ่งขยิบตาขณะที่พูดว่าผมรู้สิ่งที่จริงจังคิดสิ่งเดียวเท่านั้นบนโลกคือการปลูกอ้อย ไวน์บอร์โดซ์ถูกจักทั้นแต่ดั้งเดิมตามชาโต้เพื่อเป็นเครื่อหมายแสดงพื้นที่การผลิตวนยไม่จำเป็นต้องหมายถึงการมีชาโต้อยู่บนพื้นที่ดินแต่ในหลายกรณีเช่นเดียวกับดัตรูบูกาโยมีบ้านชนบทที่สวยงามหลังหนึ่งแทนทางใต้ของอากิเทนและส่วนใหญ่ของมิดีถูกครอบครองโดยเทือกเขาเพเรนิสที่สวยงาม เส้นแบ่งเขตแดนธรรมชาติระหว่างฝรั่งเศสกับสเปนยอดเขาที่สวยงามนั้ไปสู่เขาที่กว้างใหญ่จากแอตแลนติกสู่เมดิเตอร์เรเนียน It is a land that captivated the imagination in the 19th century. The official city of here, Paris, unveiled to him, and inspired by his surroundings, he composed a series of mountain songs and formed Bimontagna. จากหมู่บ้านภูเขาของพวกเขาแห่งปัญญาเดบิยงพวกเขาประสบความก้าวหนจากการได้สิ่อชื่อเสียงทั้งโลก